พบกับรถสวยๆนะคะ กระบะ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ขับกันง่ายมากเลยนะคะ ลูกค้า และสำหรับคันนี้นะคะเล็กกี้ก็มีรถดีๆ มานำเสนอลูกค้ากันอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ ปี 05 นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเบาๆ ราคาไม่ถึง 300,000 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับจมูกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เราทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปนะคะ เป็นยางขอบ 16 นะคะ ยางเป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแก้มข้างให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนะคะ ตัวที่จับนะคะกับตัวกระจกนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าเพิ่มความสวยงามของตัวรถนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ปี 05 ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าอยู่นะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ราคาไม่เกิน 300,000 แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ก็มาดูด้านท้ายของเขานะคะ คันนี้ก็มีกันชนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ Toyota Vigo นะคะตัว G ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบเดี๋ยวเปิดกระบะให้ดูกันนะคะ ลูกค้า ก็เรามาดูในส่วนของตัว แม็กไลเนอร์ คันนี้เลยนะคะ ก็จะไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ ถึงคันนี้นะคะเขาจะเป็นปีเก่าก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวกระบะของเขาไม่มีคำว่าผุเลยนะคะ ลูกค้าก็เดี๋ยวเปิดให้ดูกันให้เห็นๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นี่ตัวกระบะเขานะคะ ไม่มีการผุกร่อนเลยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญแข็งแรงทนทานมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ เปิดกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสี two-tone นะคะ ลูกค้าสีเทาสลับกับสีเบจนะคะทำให้ตัวรถดูสะอาดตามากเลย และคันนี้นะคะ ก็เป็นกระจกออโต้4บานเลยนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะถัดเข้ามาด้านในเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีแอร์แบ็กด้วยกันนะคะ2ใบนะคะ ลูกค้า ตรงพวงมาลัย1ใบ แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างอีก1ใบนะคะ มาในส่วนของตัวคอนโซลกลางกันนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ระบบ manual มืออยู่นะคะ ปรับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ ก็ไประดับอุณหภูมิต่ำสูงนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำยาแอร์นะคะ ลูกค้าปรับได้รอบทิศทางเหมือนกันนะคะ แล้วก็คันนี้จะมีจอกลางมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัววิทยุของเขาก็จะรองรับ FM CD DVD MP3 ให้เรากันนะคะ ลูกค้า ก็ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับตัวนี้เลยจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานกันง่ายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่มองหารถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้แนะนำคันนี้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ clean ทำความสะอาดดูแลให้ก่อนส่งมอบรถนะคะสำหรับคันนี้ก็ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ภายในสีเบจนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเบาะผ้าดียังไงก็คือไม่ร้อนเลยนะคะ ลูกค้ามีรูระบายอากาศให้เรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ และก็ในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ค่อนข้างจะกว้างกันเลยนะคะ ก็นั่งกันได้อยู่นะคะ 3-4 คนเลยค่ะ ก็4ประตูนะคะคันนี้ถือว่ากว้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังราคาสำหรับคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เปิดกันไปดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีเยิ้มเลยนะคะ แล้วก็การันตีให้นะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นเพจนะคะ ลูกค้าอยู่ครบเลยค่ะ ก็เดิมๆนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ ลูกค้าก็เดี๋ยวเราจะมาชมราคาคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำรุ่นกันให้ลูกค้าอีกรอบนึงนะคะ ใครที่กำลังมองหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้แนะนำเลยค่ะ Toyota Vigo นะคะ เครื่อง 3,000 ตัว G นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ปี 2005 นะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดไปให้ลูกค้าถึง 20,000 บาทกันเลยนะคะ และราคาคันนี้อยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจที่จะมาติดตามเรานะคะ ติดตามเราตรงลิงก์ด้านล่างอันนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ